สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ จากที่ก่อนหน้านี้ปอยเคยทำคลิปอุปกรณ์เสริม iPad Air 5 ไปหลายสีแล้วนะคะ มีทั้งสีม่วง สีชมพู แล้วก็สีขาวดำค่ะ คลิปนี้มาดูอุปกรณ์เสริม iPad Air 5 ในโทนสีเขียวกันบ้างนะคะ สีเขียวก็เป็นสีที่สบายตาดีค่ะ สำหรับพิกัดของทั้งหมดเดี๋ยวปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาเริ่มที่อย่างแรกค่ะ จะเป็นเคส iPad นะคะ อันนี้จะเป็นเคสแบบฝาพับแบบนี้ค่ะ เคสอันนี้ราคาไม่แพงนะคะ ประมาณ 120 บาทเท่านั้นเองค่ะ ตัว cover จะเป็นแบบ Auto Wake นะคะ เปิดขึ้นมา iPad ก็จะติด ปิดไป iPad ก็จะดับอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัว cover ก็มีแม่เหล็กสามารถพับตั้งได้นะคะ ตัวเคสอันนี้จะมีรางปากกาอยู่ทางซ้ายค่ะ นี่ค่ะ สามารถใส่ปากกาได้นะคะ แล้วก็เวลาจะชาร์จปากกานะคะ ก็สามารถชาร์จทางขวาได้ค่ะ อันนี้จะเป็นปากกา goojodoq 13 นะคะ สามารถแปะชาร์จได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ขึ้นว่ากำลังชาร์จอยู่นะคะ นี่ค่ะ ตัว Apple Pencil ก็แปะชาร์จได้นะคะ ทีนี้มาดูที่อย่างต่อมาค่ะ อย่างต่อมาจะเป็นเคสของปากกานะคะ นี่ค่ะ จะเป็นเคสสีเขียวมิ้นท์แล้วก็สีเขียวนะคะ อันนี้ใส่ได้ทั้งปากกา goojodoq แล้วก็ Apple Pencil เลยค่ะ เริ่มจากตัว Apple Pencil ก่อนนะคะ เราจะใส่เป็นเคสสีเขียวมิ้นท์นะคะ นี่ค่ะ เป็นเคสที่สีหวานน่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็ต่อมา อันนี้เป็นปากกา goojodoq นะคะ จะใส่เป็นเคสสีเขียวอ่อนค่ะ ตัวเคสซิลิโคนจะมีความหนา2แบบนะคะ อย่างตัวสีเขียวมิ้นท์เนี่ยจะเป็นแบบหนา แล้วก็สีเขียวอ่อนอันนี้จะเป็นแบบบางค่ะ ราคาจะแตกต่างกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยน่ารักมากเลยค่ะ แต่ปากกาพอใส่เคสแล้วจะใส่รางปากกาของเคสอันนี้ไม่ได้นะคะ แนะนำเป็นเคสแบบไม่มีรางปากกาค่ะ นี่ค่ะ จะเป็นเคสแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเคสสีเขียวเข้มค่ะ ตัวนี้จะเป็นเคสไม่มีรางปากกานะคะ ลองใส่กับ iPad ดูค่ะ นี่ค่ะ ตัวเคสแบบไม่มีรางปากกาใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างสามารถแปะชาร์จปากกาได้ค่ะ ปากกา goojodoq ก็ชาร์จเข้าปกตินะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้จะเป็น Apple Pencil นะคะ ปิดเคสแล้วจะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ก็ดูน่ารักดีนะคะ ทีนี้มาดูที่อุปกรณ์เสริมอย่างถัดมากันค่ะ นี่ค่ะจะเป็นหูฟังบลูทูธนะคะ อันนี้จะเป็น AirPods 2 ค่ะ ใส่เป็นเคสสีเขียวมิ้นท์นะคะ เคสอันนี้น่ารักมากเลยค่ะ แถมราคาถูกด้วยนะคะ เคสซิลิโคนอันนี้ราคาแค่ 18 บาทเท่านั้นเองค่ะ เป็นแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็อย่างถัดมาจะเป็นหูฟังบลูทูธ Lenovo LP40pro ค่ะ อันนี้ใส่เป็นเคสน้องไดโนเสาร์สีเขียวนะคะ เคสอันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวหูฟังอันนี้ป้าเคยรีวิวแล้วนะคะ ใช้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ หูฟัง Lenovo อันนี้ราคาไม่ถึง 300 บาท แต่ว่าคุณภาพดีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถัดมาจะเป็นลำโพงบลูทูธค่ะ อันนี้เป็นลำโพง Sanag X6s นะคะ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงแล้วก็เสียงดีค่ะ ประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวปอยจะลองเชื่อมต่อให้ดูค่ะ ไปที่ Setting นะคะ แล้วก็เลือกที่ Bluetooth ค่ะ ก็จะมีชื่อลำโพง X6s ขึ้นมานะคะ กดเชื่อมต่อเลยค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็แพร์กันแล้วนะคะ เชื่อมต่อง่ายมากๆค่ะ นี่ค่ะ พอเชื่อมต่อแล้วก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของลำโพงมาด้วยนะคะ ลำโพงตัวนี้ดีไซน์น่ารักค่ะ ดูมินิมอลนะคะ สีก็หวานค่ะ สัมผัสจะเป็นแบบด้านๆคล้ายๆมัชเมลโล่นะคะ อันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ จะเป็นแบตเตอรี่สำรองค่ะ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่สำรองยี่ห้อ Eloop นะคะ เป็นรุ่น E12 ค่ะ อันนี้ไปใช้มาค่อนข้างนานแล้วนะคะ ใช้งานได้ดีค่ะ น้ำหนักเบานะคะ ปอยติดสติกเกอร์ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยค่ะ อันนี้พอเขย่าก็จะขึ้นไฟมานะคะ นี่ค่ะ จะมีไฟขึ้นตรงนี้นะคะ มีช่องเสียบ Type A 2 ช่องค่ะ อันนี้ก็สีหวานน่ารักนะคะ เนื้อสัมผัสจะเป็นเหมือนมัชเมลโล่เหมือนกันค่ะ ดีไซน์ก็สวยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสายชาร์จค่ะ เป็นสายชาร์จของ Top K นะคะ ตัวนี้สีน่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีเขียวสดใสนะคะ แต่อันนี้จะไม่ใช่สายแบบชาร์จเร็วนะคะ เป็นสายชาร์จปกติค่ะ นี่ค่ะ ลองเสียบชาร์จดูกับ iPad นะคะ นี่ค่ะ ก็ขึ้นว่าเสียบชาร์จนะคะ อันนี้ใช้เป็นเซตก็ดูน่ารักดีค่ะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับอุปกรณ์เสริม iPad Air 5 ในโทนสีเขียวที่ปอยมีอยู่ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ